พามาดูบ้านหลังใหม่อีกแล้วทุกคนพร้อมวิธีการตั้งเป้าหมายยังไงให้เกิดขึ้นจริงๆ เป็นรูปธรรม มีลูกศิษย์คนหนึ่งนะที่เคยพูดว่าคิดมานานแล้วแต่ก็ไม่กล้าที่จะตัดสินใจทำและก็คิดมาหลายปีแล้ว จนกระทั่งมาบอกผลลัพธ์ล่าสุดว่าตอนนี้มีแบรนด์สินค้าเป็นของตัวเองแล้วเย่ๆวันนี้นะคะพามาดูบ้านหลังใหม่ก่อน อันนี้นะคะเป็นห้องครัวนะแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูที่เก็บของ อันนี้ก็จะเป็นที่ชั้นเก็บรองเท้าสำหรับสาวๆหรือชายหนุ่มที่มีสัมภาระเยอะมีรองเท้าหลายคู่นะคะ แล้วก็จะเป็นโคมไฟแบบนี้เลย บ้านหลังสวยมากทุกคนนะคะ ก็จะได้ใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชัน ทั้งหมดไปดูด้านบนกันเลยว่า มันจะมีห้องเล็กๆสำหรับเอาไว้สำหรับคุณหนูนะคะ หรือว่าเราจะตกแต่งห้องนี้เป็นแบบห้องนอนใหญ่ ๆ หรือเป็นที่ทำงานก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นเพดานกว้างมากแบบ คือ ชอบมากเลยทุกคนก็จะเป็นอีกที่หนึ่งที่สามารถเอาไว้ทำงานนะคะไลฟ์สดนะหรือว่าสต็อกสินค้าหรือว่าเอาไว้สอนลูกศิษย์นั่นก็จะเป็นห้องน้ำเดี๋ยวเราจะมาดูเคล็ดลับการตั้งเป้าหมายยังไงให้เกิดขึ้นจริงกันท้ายคลิปเลย
เคล็ดลับของการตั้งเป้าหมายยังไงให้เกิดขึ้นจริงนะ ถ้าเกิดคุณอยากสร้างชีวิตหรือว่าสร้างอนาคตไม่ว่าจะเป็นการค้าขายหรือไม่ว่าจะเป็นการลดน้ำหนัก การเรียนหรือ ความรัก หรือการจะลดหุ่นอะไรก็ตาม หรือแม้กระทั่งจะเริ่มธุรกิจเล็กๆนะคะ หรือการที่เราจะเริ่มเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างกับตัวเอง ให้ตั้งเป้าหมายแบบนี้ข้อแรกเลย ให้คุณจดลงไปในกระดาษว่า ปีนี้เดือนนี้คุณจะทำอะไรบ้าง 1-10 นะ ให้คุณลิสต์จดในกระดาษ เพราะว่าถ้าเกิดมันอยู่ในหัวมันจะไม่เกิดขึ้นจริง คุณจะลืมเป้าหมายในแต่ละวันนะคะ ก็ให้คุณจดออกมาแล้วทำมันในทุกๆวัน วันละ 1 2 3 จนกระทั่ง วันหนึ่งนะคะ มันก็จะ เกิดเป็นรูปธรรมจากที่มันเป็นนามธรรมบนหัวใช่ไหม คุณจะสร้างยอดขายเดือนละ 1 ล้าน 10 ล้าน หรือว่า 20 ล้านอะไรแบบนี้ ฉะนั้นวันนี้ให้คุณจดลงกระดาษ 1-10 ก่อนว่าคุณอยากทำอะไร อยากลดน้ำหนักกี่กิโล พรุ่งนี้ คุณจะต้องไปที่ไหนบ้าง ทำอะไรบ้าง แบบนี้ เมื่อคุณจดแล้วมันจะจำค่ะ แล้วมันจะทำให้คุณจดจ่ออยู่กับเป้าหมายในทุกๆวัน โค้ชชิชานะคะ แบ่งปันเคล็ดลับ การตั้งเป้าหมาย แล้วเจอกันคลิปหน้า